ไปดูที่เหตุเพลิงไหม้ที่ตลาดโรงเกลือ
ค่ะ
ที่จังหวัดนครนายก คือตลาดโรงเกลือเนี่ยต้องบอกก่อนว่าพอพูดแล้วเนี่ยคนก็จะไปนึกถึงที่อรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว
ใช่ อืม
อันนั้นคือตลาดโรงเกลือตลาดใหญ่แต่ว่าจะมีตลาดโรงเกลือที่คล้ายๆกันอยู่ที่จังหวัดนครนายกข้างวัดหลวงพ่อปากแดงนะฮะ
ครับ
อยู่แถวๆใกล้ๆกับแถวๆย่าน ตลาดพี่เท่งอ่ะ
ครับ
อันนี้ตลาดโรงเกลือนะฮะอยู่ตำบลสาริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะครับ3 ทุ่มกว่าๆเมื่อคืนเนี่ยเกิดเพลิงไหม้นะฮะ ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็เข้าไประงับเหตุนะครับ จุดที่เกิดเหตุก็เป็นตลาดใหญ่ฮะอยู่ทางเข้าวัดหลวงพ่อปากแดงโดยต้นเพลิงเนี่ยเป็นร้านจำหน่ายเครื่องนอนรองเท้าถุงเท้าก่อนจะลุกลามไปยังร้านอื่นๆที่อยู่ติดกันเจ้าหน้าที่และแรงงานเพื่อนบ้านแรงงานต่างด้าวเนี่ยช่วยกันนำน้ำแล้วก็ถังดับเพลิงฉีดสกัดนะครับแล้วก็ขนย้ายทรัพย์สินออกมาด้านนอกแต่การดับเพลิงก็เป็นไปอย่างทุลักทุเลเนื่องจากร้านค้าส่วนใหญ่ก็อยู่ติดกันและแต่ละร้านเนี่ยทางเข้าก็ค่อนข้างจะคับแคบสินค้าภายในร้านก็เป็นพวกวัสดุที่ติดไฟได้เป็นอย่างดีเจ้าหน้าที่ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณ1ชั่วโมงครับในการฉีดน้ำเพลิงเริ่มสงบจากการตรวจสอบพบว่ามีร้านค้าถูกเพลิงไหม้วอดรวม6ห้องแต่เคราะห์ดีที่ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต ขณะที่นายชุมพลพัฒน์เลาหะพานิชนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสาริกาเปิดเผยสาเหตุเบื้องต้นคาดว่าไฟฟ้าลัดวงจรแต่ต้องรอเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง ส่วนความเสียหายไม่สามารถที่จะประเมินได้นะครับ นี่นะครับ ตลาดโรงเกลือที่นครนายกนะครับ
ส่วนที่ท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีเมื่อวานนี้มีอุบัติเหตุเนื่องจากว่ามีรถบรรทุกผลไม้เนี่ยฮะขับไปเนี่ยก็คือว่าไปตัดเลนแล้วก็ไปพุ่งชนกับรถยนต์อีกคันหนึ่งปรากฏว่าคนขับรถยนต์เนี่ยเสียชีวิตเลยเอาดูนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอน 3 ทุ่มของเมื่อวานนี้นี่นะครับหลังเกิดเหตุตำรวจโรงพักทุ่งเบญจาพร้อมกับหน่วยกู้ภัยไปตรวจสอบนะครับรับแจ้งว่ามีเหตุรถยนต์เนี่ยพุ่งชนรถบรรทุกพ่วงตู้คอนเทนเนอร์ว่าอย่างนั้นเหตุเกิดบริเวณจุดกลับรถหน้าปั๊มน้ำมันบางจากอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีในจุดเกิดเหตุนี่ได้เจอเลยนะครับเนี่ยเป็นรถยนต์ สีบรอนซ์เนี่ยทะเบียนกรุงเทพมหานครสภาพด้านหน้ารถพังเสียหายส่วนคนในรถเนี่ยฮะคนขับนี่บาดเจ็บสาหัสหน่วยกู้ภัยก็รีบนำตัวออกมานะครับช่วยเหลือปั๊มหัวใจแต่ไม่สามารถนะครับยื้อชีวิตเอาไว้ได้เขาเสียชีวิตนะครับคนขับรถยนต์ที่เสียชีวิตชื่อว่านายแทนยากับอายุ 46 ปี ใกล้กันก็เป็นรถคู่กรณีเป็นรถใหญ่ฮะเนี่ยพ่วง ตู้คอนเทนเนอร์เลยทะเบียนสมุทรปราการสภาพด้านข้างก็ถูกชนเสียหายคนขับชื่อว่านายธวัฒน์ดาววงศ์นะครับไม่รับบาดเจ็บเนี่ยยืนรอให้การกับตำรวจอยู่จากการสอบถามนายธนวัฒน์คนขับรถบรรทุกพ่วงก็ให้การว่าขณะที่เขาขับมาเนี่ยฮะกำลังบรรทุกผลไม้ไปส่งลูกค้าช่วงขับมาเนี่ยจะตัดข้ามเลนไปอีกฝั่งมองไม่เห็นว่ามีรถมานะครับระหว่างนั้นเนี่ยนะรถของผู้ตายก็ขับมาทางตรงด้วยความเร็ว และก็เห็นรถเนี่ยก็พยายามจะเบรกแต่ไม่ทันนะฮะรถของคู่กรณีก็มาพุ่งชนรถเขาอย่างจังเลยว่าอย่างนั้นเอาฟังเสียงคนขับรถบรรทุกพ่วงฮะ
จะไปรับงานที่เขาไร่ยาครับ
เราออกมายังไงครับ
ก็ออกมาแล้วก็ ชะลอดูรถข้างขวา มันไม่มีแล้วอ่ะมันขาดตอน ผมก็ค่อยๆมาค่อยๆมาก็ตีวงมาแล้วก็ จะเลี้ยวเข้าเลนเนี้ยครับ
จอดรอนานนะครับ
ไม่ผมไม่ได้จอดรอ ผมชะลอมาเลย
คือ
พอข้ามมาแล้วผมชะลอมาเลยครับ ผมไม่ได้วิ่งพรวดมา
แล้ว เรามาจอดเรามาชะลอนานไหมกว่าเขาจะมาชนอ่ะ
ไม่นานครับถ้าผมข้ามมาผมก็ชะลอเนี่ยหัวก็กำลังจะหักไป แล้วก็มาเลย จะไปรับงานที่เขาไร่ยาครับ
ในระยะนี้นะครับเนี่ยรถ ไม่ว่าจะเป็นรถกระบะบรรทุกผลไม้บรรทุกพ่วงตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยจะขวักไขว่มากอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีตราดเนื่องจากว่าต้องไปบรรทุกผลไม้และก็จุดนี้เนี่ยนะครับเขาบอกว่าค่อนข้างมืด เนื่องจากว่าช่วงนี้ทางขึ้นเนินกลางคืนเนี่ยจะเกิดอุบัติเหตุบ่อยมากนะครับก็ต้องให้ระวังกันหน่อยนะครับ
ส่วนที่อำเภอเมืองมุกดาหารค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงเวลาที่ชาวบ้านเขากำลังทำพิธีเลี้ยงผีกันอยู่เนี่ยนะคะปรากฏว่าผึ้งแตกรังออกมาแล้วก็ไล่บินต่อยชาวบ้านเขาจนกระทั่งมีคนบาดเจ็บหนักสาหัสนะคะในจำนวนนี้เนี่ยมีผู้สูงอายุอยู่ด้วยมีคลิปตอนที่เขาหนีผึ้งกันค่ะ
ครับ
โอ้ยบานนี้นะโอ้ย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  โอ้ยสนแล้วนี่ เพิ่ง ว้ายมาเป็นตาแล้วดีแล้วเฮ้ย ดีแล้วยานเลยโอ้ยโอ้ยตายแล้ว นี่นะเฮาบ่อยู่แล้วเฮา โอ้ยบ่อยู่เด้อ นี่นะเฮา ยาน ตายละ เพิ่งตอดพี่น้องเอ้ย
โอ้นี่ค่ะแตกตื่นกันหมดเลยนะคะช่วงสายๆของวันที่
อืม
29 เมษายนที่ผ่านมาตอนที่ชาวบ้านเขาทำพิธีเลี้ยงผีปู่ตาและแม่ย่าที่ป่าท้ายหมู่บ้านนาบอนตำบลนาโสอำเภอเมืองมุกดาหารคือฝูงผึ้งเนี่ยคือไล่ต่อยจนชาวบ้านเขาแตกกระเจิดกระเจิงกันไปหมดและบาดเจ็บกันเกือบ100 คนนะคะในจำนวนนี้เนี่ยสาหัส2 คนเป็นผู้สูงอายุค่ะเป็นคุณตาอายุ 70 ปีต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปที่ป่าท้ายหมู่บ้านนะคะเดี๋ยวที่ชาวบ้านเขาเรียกกันดอนเจ้าปู่ก็เจอรังเป็นรังผึ้งหลวงขนาดใหญ่ค่ะห้อยอยู่ตรงต้นไม้สูง 50 เมตร ทางคุณธีรวัฒน์ชินวงศ์อายุ 25 ปีเนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าชาวบ้านนับร้อยคนตอนนั้นเนี่ยกำลังทำพิธีกันอยู่แล้วส่วนหนึ่งเขาก็ก่อไฟควันมันก็ฟุ้งไปทั่วบริเวณนะคะผึ้งบนต้นไม้เลยแตกรังแล้วก็ออกมาไล่ต่อยคนเจ็บสาหัส2 คนมีเหล็กฝังในอยู่ที่หัวนะคะมีเหล็กในฝังอยู่ที่หัวตอนนี้เห็นว่าอาการปลอดภัยแล้วฟังเสียงชาวบ้านในพื้นที่ค่ะ
ครับ
ออกไปสะก้อนตัวนะ เพิ่นก็เลยบอกว่าเอิ้นอัน บอกเอาเขามานี่ แต่เพิ่งห้างนี้แหละมันก็ลงมา แต่แล้วมันก็ลงมาบ่หลายดอกมันลงมาน้อยเดียวนึงดอก สองสามตัวมันบินลงมาพอได้ตอมโหตอมนี่นะ แล้ววันนี้นะมันก็เริ่มลั่งลงมาจักมันเกิดจากสาเหตุอย่างบ่จัก
อืม แล้วก็พากันแล่นเลยบัดนี้
แล้วก็พากันแตกออก
ครับ
โดนต่อยกันเยอะค่ะเกือบ100 คนนะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็โดนต่อยเหมือนกันคุณศิลปชัยประพันธ์นะคะก็บอกว่าคือเข้าไปช่วยคุณตาทั้งสองคนออกมาจากที่เกิดเหตุนะก็เลยโดนผึ้งต่อยไปด้วย
อืม ครับ
สำหรับพิธีที่นี่เนี่ยเขาจัดขึ้นเป็นงานประจำปีนะคะก่อนถึงบุญเดือน6ครั้งนี้เนี่ยมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้คาดว่าน่าจะเกิดจากควันไฟค่ะที่ก่อขึ้นตอนนั้นก็เลยทำให้ผึ้งแตกรัง
เกิดจากควันไฟใช่ไหม
ค่ะ
ไม่ได้แบบมีข้อผิดพลาดในทางพิธี แล้วทำให้เกิดความไม่พอใจผีไม่พอใจอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
เห็นบอกว่าออกมาตอนที่ควันไฟมันกำลังคลุ้งพอดี
อ่า
แล้วใครก็ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็ยืนยันว่าน่าจะเป็นเพราะควันไฟ
ควันไฟ
เหมือนไปรมรังเขาอย่างนี้
ก็ต้องดูให้ดีๆก่อนจะก่อไฟก่อฟืนก่ออะไรต่างๆดูซ้ายดูขวามีรังผึ้งหรือเปล่า
ค่ะ